โอ้ยังมื้อนี้คือใส่บ่วงแล้วแต่เว้นแท้
โอ้ยนอนใส่เสร็จตั้งแต่บ่ายสองครึ่งนู่น
โอ้ตั้งแต่บ่ายสองพุ่นน่ะใส่บ่วงเบิดบ่ล่ะ
หมดที่ล่ะ
ไอ้นนท์
บ่เหลือดอก
ใส่บ่วงเบิดบ่ล่ะ
หมดอยู่
ใส่จักหลังแล้วมื้อนี้
โอ้ยประมาณร้อยโบเกินร้อยเศร้าหรอก
โอ้ร้อยกว่าพุ่นแล้วติใหญ่เด้หลับ โอ้ใส่บ่วงสองร้อยพุ่นบ่อยู่นี่โอ้โพดแล้วโพดแล้วมื้อนี้ <laughs> ไอ้พวกออกมาบ่นี่ออกมาหรือยังนี่
มาแล้วไปแล้วเดี๋ยวตอนค่ำๆแกมากินข้าวแลงน้ำ
โอ้เราบอกว่าสิพาทีมงานมาพร้อมได้จัดไปเลยเด้อ
เออเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกขึ้นนี่กับพาพี่น้องมาหาห่างบ่วงนอนขึ้นกินกับทงกับทีมงานพ่อใหญ่คือเก่าแหละครับพี่น้อง <laughs> พอดีมื้อนี้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี จากทางบ้านบ่อกาฬสินธุ์โทรชวนมาลองลงหมายกาฬสินธุ์เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นสิมากินข้าวแลงนำหมู่ซั่น <laughs> ผมก็เลยว่าสิไปเลาะเบิ่งบ่วงจักรอบนี่แหละครับพี่น้องเพื่อได้ <laughs> เพื่อได้เห็นหูเห็นหางมาไว้ ท่าท่าเพิ่น ไปครับพี่น้องไปเลาะเบิ่งบ่วงน้ำกันก่อนจักรอบจักใดก่อน มื้อนี้ได้ใส่บ่วงกันเต็มพิกัดอยู่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่ก็ได้ใส่บ่วงสองร้อยกว่าหลังพุ่นล่ะพันโน้นผมก็ได้ใส่บ่วงร้อยกว่าหลัง ผมก็ไม่บ้านก็ใส่แปดสิบหลังเต็มพิกัด ผมเอามาแปดสิบหลังแล้วบ่วงบ่วงผมดิ ยังตอนนี้เวลาหกโมงหกโมงแลงครับพี่น้อง ออกมาเว้นโพดผู้นี่ บ่วงบ่ได้ติงจักหลังอยู่บ้านนี่ครับพี่น้อง เอาละ แกได้กับมิดอยู่เด้อ นี่บ่วงบ่ได้กระยับอยู่ ย่านแม่นหนูบ้านได้ออกอยู่ครับพี่น้องอุ้ยนั่นนั่นนั่นมียุบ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 ครับพี่น้อง หลังน่ะมียุบมียุบ มียุบมียุบมียุบ
ถูกแล้วเหรอ
บักเอบบ่บักเอบบ่ โอ้ยตัวเท่าๆเหรอครับพี่น้อง พอได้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 เอาเดี๋ยวขอจัดการกันครับพี่น้อง หางแรกครับพี่น้องเป็นไส้เท้าๆนี่ละแผนการผมขึ้นอีกอะคือเก่าแหละครับพี่น้องแค่เด็ดมากินข้าวทุ่ง <laughs> ก็มีแห้งแล้วล่ะ ไม้นี่ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องเพราะว่าติดกับถนนดำเลย ถือว่า ไม้มันติดถนนดำหนูก็เลย ออกดึกกับบ่จักครับพี่น้องเพราะว่าหนูมันได้ยินเสียงรถแล่นบึนบันบึนบันอยู่ นี่ พากันออกมายาม เร็วโพดกับบ่จัก ยังนิ่งๆอยู่เด้อ บ่วงนี่บ่ติง หลังได้ก็มิดเฮ้ยเฮ้ย ยังอ่ะ ผมเห็น หญ้าติงครับพี่น้อง ผมถือว่าอู้บ่ถือครับพี่น้อง น่าจะลงหูไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
ถึกไซมินิ
ถือพุ่นบ่
จุ๋มจิ๋ม
ใส่จุ๋มจิ้มเจ้าของบ่
เออใช่แต่
โอ้
บักโคตรจุ๋มจิ๋มเลย
แต้มสองมาแล้วครับพี่น้องเป็นใส่จุ๋มจิ้มเอาจัดการเลยเด้อ
เออเออ
เดี๋ยวให้แม่บ้านผมเพิ่นจัดการนะครับพี่น้องใส่จุ๋มจิ้มเมื่อกี้นี่หนูมาแล่นพวดมานี่แสดงว่าหนูเพิ่งออกครับพี่น้อง น่าจะลงหูไปแล้ว โอ้ยเสียดายเสียดาย สิบ่ได้เห็นหางใหญ่ๆแน่บ่ครับพี่น้องมื้อนี้ เห็นแต่บักใส่จุ๋มจิ้มแม่บ้านผมนี่บ่โอ้ ผมว่า หนูยังบ่ออกแท้ๆครับพี่น้อง บ่วงยังบ่ค่อยขยับอยู่ ขวยเพิ่นขุดขึ้นใหม่ๆอยู่ โอ้ยหลังนี่มีพาน อืม มีพานแต่ว่าเห็น
นี่ไงมันขุดออกฝั่งนี้ใหม่ๆเลย
ฮะ คุณออกฟังคุณบ่
ใช่
<laughs>
ดินยังเปียกๆเต็มเลยเนี่ย
ใส่
ใช่ปะ
โอ้ผีครับพี่น้อง
ถูกปะ
<laughs> หนูมันขุดออกทางพี่ แต่ว่าคือบ่แล่นคลองทางพี่ บ่มีทางแต่ว่า
ไม่มีไม่มีผ่าน
หนูขุดออกใหม่ๆอยู่ นู่นบ่วงอยู่ทางพี่ครับพี่น้อง นี่นี่ห้อยเพิ่นยำใหม่ๆอยู่ นี่ขุดใหม่ๆอยู่ บ่วงอยู่นี่ มิดซีดีบ่
อืม
สิว่าหนูบ่ได้ออกก็บ่แม่นบาดนี้ แม่นคนบ่หมานเด้อบาดนี้ <laughs> เออ เบิดแล้วครับพี่น้องบ่วงแปดสิบหลังเห็นอยู่สองหางใส่ใส่สี่สิบหลังก็เห็นสองหางใส่แปดสิบหลังก็เห็นสองหางเอ้า แบบนี้หูแบบนี้ใส่สี่สิบหลังดีกว่า เดี๋ยว ไปถ่าเบิ่งหมู่เขาเจ้าก่อนนะครับพี่น้อง แม่นสิได้ ออกมาลองอีกจักรอบล่ะเดี๋ยวหาเฮ็ดหยังกินแลงก่อน <laughs> จังว่ากันใหม่อีกรอบสองครับพี่น้องไป น่าจะมาครบกันเบิดแล้วครับพี่น้อง เออไอ้ภูมิไอ้ภูมิครับพี่น้อง พี่ข้างในพี่โอ้ไอ้โลไอ้โลสวัสดีครับผมนี่ พ่อท่านครับพี่น้องพ่อท่านเอ
ครับผมสวัสดีครับ
อพ่อท่านกับแฟนเด้อมา อันนี้เจ้าของหน้าครับผมเจ้าของหน้าไอ้โบไอ้โบครับผมโอ้มาครบที่เห็นอีหยังแวบๆเมื่อกี้นี่
สวัสดีครับ
ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่ไอ้โบ อีหยังนี่
โอ้ย
เนี่ยเสียบ
คุณครับ ล่องไม้ไหมวะท่าน
มา มามาหาหนูจังไดคือจังคือยังได้ปลาไหลนี่
ล่องไม้ไหมล่องไม้ไหมครับล่องไม้ไหม
โอ้ กระสั้นแรงนี่กระจัดนี่เป็นยังล่ะจัดปลาไหลนี่เป็นยังล่ะโอ้
เอานี่เลยครับเอานี่เลย
ผ่านผมผ่านผมได้บ่ล่ะนี่โอ
เอาไปกับ้เส้นโลกถึงว่าปากขวัญ
แต่
จนเปื้อนก็กิ่งมั้ง
อันนี้น่าจะเป็นของพ่อใหญ่ครับพี่น้องแต้มหนึง
อุตส่าห์มาเสียว
ไอ้นนท์บ่หมานว่ะไอ้นนท์
เดี๋ยว
ใส่หนู
มีแนวบอกอยู่เดี๋ยวคิดคิดก่อน
เด็กตัวเด็กหาง
สองหาง
ได้สองหางสั่นครับพี่น้องโอ้บ่มา
อันบ่สองหางดอกหางถึง
พอๆกันเด้อ
คือ
ตัวนี้ตัวน้อย
คือเป็นติดติดอ่างเนาะวันนี้เนาะท่านรุ่นนี้เนาะ
เป็นเบ้าที่ติดอ่างที
ขาดเรา
ได้เติมได้เติม
แล้ว
มันสิได้ออมปลาไหลล่ะครับพี่น้องแรงเหนียว
เรื่องความไปที่ขวหนูน่ะ
จัดปลาไหลนี่ละ เดี๋ยวถ่ายกันเขาแรงน้ำกันก่อนนะครับพี่น้อง
อ้อมอะไรทั้งอย่าง เจียว
เอาจัดสรรเลยเนี่ย
ว่าเจียวอันอ้อมหมู
ตอนนี้เชฟผมกำลังสิขัวหนูอยู่ครับพี่น้อง สรุปว่าเฮ็ดสองเมนูเด้อนี่ทั้งขัวหนูทั้งอ่อมปลาไหลแหละครับพี่น้องนี่ ผักเต็มหมานบ่หมานกะยามันขึ้นนี่ว่าได้ได้กิน
ว่า ว่าแต่ได้กินพ่อ
ต่างเออต่างว่ากินข้าวทงแหละครับพี่น้อง
แม่น คือเก่าเนาะ
คือคือเก่าคือเก่า
อย่างเมียมาสิบเก้าคนแล้วล่ะ
เติมน้ำเลยดิ
มันก็ได้ที่กับเขาก็ได้โอ้ย
นี่นี่นี่อย่าบอกให้เมียเห็นนะ
คั่วแห้งแล้วก็เติมน้ำระบาดนี่ครับพี่น้องเอายังไม่ลวงแล้ว
เก็บเก่า อีกจักหน่อย
เอาละเดี๋ยวให้จักหน่อยเขาก็ใส่
อีกหน่อยวะ
มันเป็นหยังหรอกเดี๋ยวมัน
ผักอยู่
เออ
ก็แห้ง
เดี๋ยวเราใส่ผักเออพอละ
เอายัง เอาอีกวะ
พอละพอละ
เขาใส่ผักมันก็มีอีกอยู่แล้ว
พอพอพอซะก่อน
เอาผักลงเลยเดี๋ยวป่ะ
นะถ้าน้ำเดือดก่อน
เดี๋ยวเอาให้น้ำเดือดก่อน
ที่น้ำเลยนิดหน่อยก่อน
แม่น
ใจห่อนเด้
แป๊บหนึ่ง
เออ
ตามจริงเห็นเห็นเนี่ยมันสุกมันค่อยลงอะไรผัก
ฮะ เนื้อมันสุกแล้ว
แต่ในน้ำมันเดือดจักหน่อยเกินผักมันจัง
นี่
น้ำเดือด
ยุบไว้
โอเคโอเค ว่าบ่ได้ได้ทางนี้จะเอาเนี่ยเดือดแล้วเนี่ยว่าบ่ได้ขาดความเดือดแล้วเอา
จัดไป
ยุ้มลงเนี่ย เอาบ่ได้ขวดขาดคำกับน้ำเดือดกันยุ้มผักลงนะครับพี่น้องบ้านนี้
เอายอดผักกระเดามาใส่ในโลก
อืม
ยอดผักกระเดา
นะ
ผักขม
ไม่ใส่นะ
ปลาหม้อมา
นี่ไง
ถ้ายอดผักกระเดามันขมๆจังจังแซ่บ
เล็กหน่อยกินบ่ได้เด้ผม
มันแล้วแต่สูตร
อย่าใส่นะ
มี มีเล็กหน่อยอยู่พี่
ไม่กินนะใส่
เล็กหน่อย
โอ้นั่น
ไม่กิน
เล็กหน่อยกินบ่ได้เล็กหน่อยกินบ่ได้
ด้วยว่ะ เออ
เล็กหน่อยกินน้ำบ่ได้
ได้ติดตาม
นี่
ได้หยอดน้ำปลากิน
แม่บ้านอยู่ปิดเลย
นะ
กับข้าวแล้ว
นะหมดเลยปิดปุ๊บ
วับ
แม่บ้านปิดไหมยังหรอ
เดี๋ยวเขาปีนี้หลายไหอยู่เสียไปเรียกเขา
กินน้ำกัน
ลองมันก่อนหน่อยเด้
น้ำท่วมไม่ได้กินเขาวเสียไปซุ่มบ้านพี่น้องเขาอยากได้ปลาแดกปลาแดกมีแต่ปลานิ้นเหรอเว้ย
เอา
สามถังสี่ถังมีแต่ปลานิ้นอย่างเดียวเลยปลายิงอย่างเดียว
ลองมัน คือว่า เป็นไง
ปลานิ้นก็แพงเด้อ ไอ้คนละสองโล
ผ่าน
ผ่านครับผ่าน
สามโล
ผ่าน
ผ่านผ่าน
นี่วะเดี๋ยวเขาเป็นกระสอบ
ผ่านกับยกมา
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ปลาแดกนี่
จวกเลยเด้
เลยครับเลย
หยวกเลย
อ วก
อั่วรั่ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา คักบาดเหนียว
หลัวหลัวเลยเว้ย
เอาลูกโดดนี่เอาเอาลูกโดดลงให้อีกแน่นี่แค่นี้
คนต้อง
เอา
สิล่างจังหน่อยอยู่
อ้าว
กิน ปลาไหลครับ
เอาใส่เอาเอาถึงเรือล่าง
เดี๋ยวเชฟเพิ่นสิจัดปลาไหลต่อแล้วครับพี่น้อง
เอาล่าง
ขัวเครื่องนี้ดีแล้วก็สิ ที่งัวปลาไหลลงเลยครับพี่น้องบ้านนี้
มันต้องมีเกลือบ่บ่ได้เกลือมามันบ่
ใส่มันลงไป
น้ำเดือดแล้วก็
อันไหนมัน
พักเต้าลงบานนี้ครับพี่น้อง
อันไหนมันสีแสบใส่มันลงไป
เอา พี่น้องคักเอามือไหน
ความข้าวนี่ต้องเกลือตัด
อันไหนมันสีแสบใส่มันลงไปรวด
นี่ได้เชฟใหญ่แต่บาดนี้คักอยู่
อย่างเดียว ยังอื่นไปก่อน
อืม
มา
บ่
ฮะ
พอ
พอกันเนาะ
กิน แต่ไม่กินกับ
เชฟ
เชฟน้องพอกมาพอกันกับ
ปลา
เออ
เชฟกรมลาใส
อันไหนมันแสบใส่มันลงไป
เรื่องเชฟโบด
แล้ว
เรื่องเชฟนนท์เหรอครับพี่น้อง
โหมันแล้วมาเนี่ย
แน่นอนอยู่
อันไหนมันแสบใส่มันลงไป
ชิมเด้อพี่น้องเด้อมาชิมน้ำกันนะครับเด้อ
ระวังความแล้ว
อันไหนมันแสบใส่มันลง
นี่แม่
ฮะ
ไป
นี่แม่ เป็นแต่ขี้เดียดโทษว่ากินจังซี่เขาบ่อยากกินได้นี่แม่นได้กินเขาก็บ่
ไม่เอาเลยสิให้แล้ว
ขอขอซิมน้ำเนี่ย
อยาก
ขึ้น
ลองมึงเนี่ย
อ๋อมันก็หมุนเตียวๆแม่มัน
เออ อืม
อืมคือไอ
บาดนี้เออ
ไอของฟอง
อืม
เฮ็ดมันขี้หูดากก็ได้บัด
เบิ่ง เป็นจั่งใด
จังเลี้ยวอยู่กันเลย
แซ่บคือเก่าเหรอครับพี่น้อง ให้เชฟเพิ่นซิมมึงก่อนเติมหยังอีกบ่ อืมเชฟคือ
บ่นี่แม่บ่ซอยจุ้ยนี่มาเบิ่งกันนะ
เชฟ เป็นเซ่ๆบัดหนึ่งบาดนี้แม่นบ่เนาะบัดนี้
บ่ มาเบิ่งกันนะ
เอาปลาแดกหยอดยัง
เอาซอยจุ้ยนี่
เอาปลาแดกหยอดบ่
ไงนะ ได้ละ
เอาเอานี่
นี่
เร็ว
สักนิดนึง
เอาหันมาจั่ว
เชฟเพิ่นบอกว่าขาด ขาดแนวนัวซั่นโอ
ไอ้ท่านไอ้ท่านตัวใหญ่
้
เอานี่
คิดว่าสิได้อยู่ดอกครับพี่น้องบาด
เจ้ารุ่นไหนเนี่ย
ขาดแน่เด้อ
มันจะรุ่นว่ามีผลเลย บ่
โอ้แม่นแล้วบาดนี้
อันนี้
มาแล้วตัว
ยกเลยเด้
เติร์ดแล้วตัว
ยกเด้
เหงาเลยครับเหงาเลย
ปลา
จวด
ซี่โครงข้างเดียวเฮ็ดลงใส่ซี่โครงแหม
จุกจุกจุก อุ้ย
โอ
คัก้แน่คือเก่า
ยกินขี้ห้ายพวกนี้สิ
หืม เอา
เฮ็ดใส่ถ้วยใส่จานกินได้เท่าเลย
เอา เอาไปเบิด พักก็เสียดายบาดนี้เอา
พิษตะวันน้ำหลายผดว่ะ
ไป ไปยกบาดนี้
เราเนี่ย
เออ
มา
อ่ะนั่งหันหน้า
เราคุณ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบาดนี้
กัน
เอาอย่างอีกมันทันได้แล้วอยู่บ่
แซ่บๆน้ำกันเด้อบาดนี้
อ๋อกินรส
ทันได้แล้วอยู่บ่เว้ย
รสชาติบ่ต้องว่าแล้วครับพี่น้อง
ปีให้ใส่ปาก
ชั่วโมงนี้
มันยังบ่
จากว่าให้มัน
ถือว่ากิน
ธรรมชาติ
มันเหลียวดอกเราคน
บรรยากาศ กินกลางทุ่งโต้ลมหนาวกันแล้วครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ออมปลาไหลออมปลาไหลก่อนเลย
โอ้
รสชาติ
มัน
บ่ว่ากัน
ที่เบิ่ง
ฮะ
หื
เบรกนี้พอเลยครับ
ม
คือกันครับ
พอได้
สุดยอด บ่ข้าวแล้ว
<laughs> บ่ข้าวแล้วมันบ่ มีแต่ข้าวเดียวเบิดเหรอ
แล้วเดินมา
ของแก่ข้าว
ปลาไหลครับพี่น้อง
หมูเนี่ย
อืม
ยัง
หมู
อืม
ยับ
ลูกโดด
เต็มเอาลูกโดดพร้อมบ่
กูจัดให้ลูกโดด
เอา
ว่าว่าเอาลูกดูด้วยกัน
บื้
พอพอแล้ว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 
อ
นี่ครับผม
คำใหญ่ๆครับไม่รู้
ทำตาสวด
อุ้ย สุดยอด
อืม
เบิ้งปาก
เอาพริกใส่น้ พี่น้องเด้อ มากินข้าวน้ำกันครับ
ตาคือหวานแท้
ตาเยิ่มแล้วเนาะอุ้ยคักอยู่
กลับบ้านไปเลยเมีย
ยอด
หวานเจี๊ยบ
เอาสักทีครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวลง
พักพักแต่ว่าครับทานผมเนี่ยเรากึมๆเลย
กินเขาแล้วเขาเมื่อ
เอาคือเอาแต่พักตอนเอาเอาตอนลงน้ำเนี่ย
โอ้ยยายกินอะไรต่อ
มันแมนอยู่ผลงานเนี่ยควาง
ข้าวแรงรอบนี้ถือว่าสุดยอดอยู่ครับพี่น้องกินหลายคนแห้งแซ่บท่านผมก็ เข้าเต้นเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> ผมก็ไปบ้านก็ว่าสิไปรอเบิ่งอีกรอบก่อนล่ะครับพี่น้องรอบแรกมันบ่หมาน ไปไปลุ้นอีกจักบาทนึงก่อนครับพี่น้องจะกลับมานอน รอบดึกนี่สิ บ่เห็นหาง บักเอฟเอฟจักบาทในบ่ หลังนั้นล่มไปแล้วครับพี่น้อง บ่วงล่มบ่วงล่ม เฮ้ย ไปยังไงล่ะมุนน้ำฮับ มุนน้ำฮับโอ้ย เห็นตัวแล้วครับพี่น้องปะกูจุดปะกูจุดปะกูจุดพี่โอ้โหกูจุดใหญ่กูจุดใหญ่โอ้ลิ้นพันกันเลยเดี๋ยวค่อยจัดการนึงครับพี่น้อง เห็นหางใหญ่เร็ว โอ้ยเห็นบ้าง โอ้ ถือว่าเห็นหางใหญ่เด้อครับพี่น้องรอบนี้นี่บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง รอบสองก็ยังเหนียว หลังบ่วงลมครับพี่น้อง
อุ้ย
ฮะ
ถูกที่เดิมเลยเหรอเนี่ย
ถืออีกแล้ววะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนี่ก่อนตัวใหญ่บ่ โอ้ บักใส่
ใหญ่ใหญ่กว่ามินินิดนึง
ใหญ่ก็ตัวแรกจังหน่อย หลังนี้ครับพี่น้องหลังนี้หลังนี้บ่วงล่มเห็นบ่วงตีงหอมเด้อเดี๋ยวลุ้นเบิ่งหลังนี้ว่าสิโอ้ยเห็นตัวแล้วครับพี่น้อง เห็นตัวแล้วโอ้ย ใครอยู่ใครอยู่ตัวนี้พอเท้าเท้านี่แหละครับพี่น้องเอ้าเดี๋ยวก็จัดการมันครับพี่น้อง
เอ้ยรุ่นเดียวกันเลย
ซ้ำซ้ำกันให้บ่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
มากเลยบ่ตัวนั้น
แล้ว ใส่หมวกกัน
รอบสองนี่เห็นสามหางแล้วเด้อครับพี่น้อง รวมกันกับรอบแรกรอบแรกเป็นห้าหาง ก็ถือว่า บ่ขี้ร้ายขี้เหร่แล้วครับพี่น้อง ได้บักเอฟเอฟ ตัวหนึ่ง บ่วงหายโอ้ยว่ามันบ่วงหาย นิ่งตรงนี้ เหลือบ่วงแค่กันแท้ขั้นนี้แหละครับพี่น้องตรงที่หนูมันขุด ขุดหูขึ้นใหม่ แต่ว่าบ่วงบ่ติ่งไปจังใดโอ้ขุดขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ ขุดขึ้นใหม่ๆดินเปียกๆอยู่ เอา นี่บ่วงบ่วงรัดอยู่นี่ครับพี่น้องโอ้หนูเก่งเด้อ นี่ บ่วงรัดทางของหูมันนี่นี่นี่หลังนึงอยู่นี่อยู่ข้างหูมันเลย แต่ว่าแห่ง บ่ติ่งบ่วงเลยครับพี่น้องโอ้เก่งเก่งเก่ง ย้อนพุ่นนะ บ่วงบ่กระดิกเลย สองฝั่ง สองหลังสุดท้าย บ่กระดิกคือเก่า อือหือนิ่ง สรุปผลงานครับพี่น้องรอบกลางคืนก็บ่วงแปดสิบหลังเห็นอยู่ห้าหางเอ้า
งั้นงั้นเช้าก็ไม่เหลือแล้วตัวดิ
ดูลงแล้ว รอบเช้านี่ย่านบ่เห็นหางอยู่ครับพี่น้อง
<laughs> ถือว่ายามเก็บบ่วงกลับบ้านเหรอ
เออถือว่ามากินข้าวทงมื้อนี้
<laughs> อีกแล้ว
คือเก่าหมู่หมานก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเดี๋ยวมากินข้าวทงก็
แซ่บ
มีความสุขแล้วเออ ไปครับพี่น้องแม่นสิ กางเต็นท์นอนกันเลยล่ะมื้อเช้าพุ่นล่ะจังว่ากันใหม่ ตอนนี้เวลาหกโมงเช้าครับพี่น้อง บ่ต้องบ่ต้องลุ้นอิหยังมากมายเช้านี้ไปเก็บบ่วงอย่างเดียวไปลุยเลยครับพี่น้อง จุ่มนี่เมื่อคืนนี่ก็ บ่วงบ่ติ่ง รอบเช้านี่ก็สิ คือเก่า มิดซีรีจนฮอดเช้าครับพี่น้องจุ่มนี่ ทางน่ะใหม่ๆอยู่เด้ มิดอีหลีโอ้ นี่ครับพี่น้อง เพิ่งขุดขึ้นใหม่ๆอยู่ข่วย <laughs> แต่ว่าแห่ง บ่มีอาการใดๆทั้งสิ้น แสดงว่าหนูเก่งนะครับพี่น้อง โซนนี้ บ่เก่งยังไดติ เจ้าลงข่อยลง บ่วงก็ได้ ลงจนหนูมันน่าจะ คุ้นบ่วงแล้ว นะ หอดแต่บ่ผ่านโอ้ยหอดแต่บ่ผ่าน มิดซีดีเลยบ่
อืม
หลังนี่บ่วงถือพานเลยครับพี่น้อง แสดงว่ายังมีหนูอยู่ เบิ่งทางนี่ครับพี่น้องยังใหม่เลย นี่ยังงามเลย หลังนี่นิ่งฮะยังนี่ หลังนี่คือมุนหับจังซี่นี่ นี่โอ้ห้อยถือได้ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มาหาแม่เจ้าของ ฮะ
ลงน้ำหรือเปล่า
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วยุ่ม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 อยู่นี่แล้ว นั่นนั่นนั่นโอ้เห็นพวงแล้วครับพี่น้อง นี่
อุ้ยเข้ารู
เขาหูเดี๋ยวเด้อ บักเอปัว บักเอปัว บักเอปัวโอ้ยบักใส่จุ๋มจิ้มครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยหรือว่าแม่นบัก บักเอฟใหญ่ว่าแม่น <laughs> โอ้มาแล้วก็พี่น้องหางแรกเศร้าดิ <laughs> บักใส่จุ๋มจิ้มเพิ่นเอาจัดการเลยเด้อ
เออเออเออ
เดี๋ยวให้แม่บ้านผมมันจัดการเลยครับพี่น้อง โอ้ย แสดงว่าตัวใหญ่ๆนี่ เขาเจ้าเอาไปกินหมดแล้วครับพี่น้อง น่าจะเหลือแค่ลูกมันซ้ำนี่ละ <laughs> เอา ใส่จุ้มจิ้มกะ แซ่บคือกันละกระดูกพร่อยดี เหลือบ่วงแค่สี่หาหลังอยู่คันแท้ขั้นนี้แหละครับพี่น้องถ้าบ่มีหยังอยู่ขั้นนี้ก็คือ <laughs> เห็นทางเดียวโคโลสำหรับวันนี้
ได้มากินข้าวแรงอีหลี
<laughs> เออเอาก็ยังใครอยู่เด้ยังเห็นทางอยู่
เออยังได้กลับเลย
เออคิดไว้ว่าสิบ่เห็นทางมันได้รอบเช้า
อุ้ย
เฮ้ยยัง บ่วงหาย <laughs> แม่นเลยเด้อนั่นแม่นเลยเด้อนั่น
ใช่แล้วแหละ
เออตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
เขย่าด้วย
หางใหญ่บ่
อุ้ยขายอยู่เด้
พอเท้าเท้าบ่เดี๋ยวเขาเบิ่งน้ำเนี่ย
เออ
โอ้ยใครอยู่ใครอ่ยู่
นี
<laughs> หางสองครับพี่น้องพอเท้าเท้าอีกละเอาเดี๋ยวเขาจัดการนี่ครับพี่น้อง เบิดแล้วครับพี่น้องบ่วงแปดสิบหลัง เศร้านี่เห็นอยู่สามหางเด้อก็ยังถือว่ายังหมานอยู่แหละครับพี่น้อง <laughs> รวมกับเมื่อคืนห้าหาง ห้าหางหกเจ็ดเป็นเจ็ดหางครับพี่น้องสำหรับบ่วงแปดสิบหลังเอ้า ถือว่าหมานอยู่ละได้กินข้าวปลาพร้อม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับผมไปพอกันไหมคลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง หมานบ่รอบเช้าอ่ะ โอ้ ของไอ้ผู้มันบ่นี่
แม่นครับ
ปาดได้หางบักใหญ่ๆเลยใส่ของใหญ่เด้ สองหางนี่บ่ โอ้ใส่ได้ของพานนนท์ผมเด้ เฮ้ยพานนนท์รอบเช้าหมานบ่ บ่
ได้สองหาง
ได้สองหางโอ้
น้อยๆหนึ่ง
ฮะ
มันตายแล้ว
<laughs> ยังยังแล้วง่ายอยู่เนาะ